ครับสาธุครับท่านชลิตแซ่เบน้องบอล ผู้เดินรับในระดับปฐมฌานขอเชิญครับอาการทางจิตท่านสาธุ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับอาจารย์ น้อมกราบสาธุครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้านะครับช่วงแรกก็มีนิ้วพองนะฮะครับเกิดจิตฟุ้งครับมีวิตกวิจารครับ หลังจากนั้นก็มีอาการคันแถวบริเวณหน้าครับ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องเดินมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆอยู่ดีก็เกิดอาการจี๊ดแถวบริเวณท้องครับ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องจน อาการสงบครับ เกิดความโล่งโปร่งครับ สัมผัสถึงอาการผ่อนคลายครับเกิดสุขเวทนาครับ ก็ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดวิตกวิจารผุดขึ้นมาอีกรอบข้าพเจ้าจึงรีบดับผัสสะให้อาการสงบโดยเร็วครับ หลังจากนั้นก็มีอาการคันที่จุดอื่นครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ขยับครับข้าพเจ้าก็ท่องดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่อง จนอาการสงบเกิดความโล่งโปร่งเบาต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ก็ช่วงนี้ก็ มีความโล่งโปร่งเบานานขึ้นครับ ช่วงท้ายก็ มีเจโตสัมผัสผุดขึ้นมาครับข้าพเจ้าจึงรีบดับผัสสะ ให้อาการสงบโดยเร็วครับ สักพักนาฬิกาก็ดังขึ้นมาครับน้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์
สาธุ แล้วผมที่ท่านดับผัสสะแล้ว เมื่อเกิดออกจากสมาธินะ ท่านขยับกายออกจากสมาธิ เมื่อมีการผัสสะกับผู้อื่นแล้วมีการปะทะกันแล้วสภาวะในจิตท่านเป็นยังไงบ้าง
ก็มีอาการ ใจเย็นขึ้นไม่มีไม่มีแบบ หงุดหงิดอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
เกิด
แบบ
กี่วันแล้วครับเป็นแบบนี้
เป็นช่วงนี้ก็ประมาณสามสี่วันครับอาจารย์
อ่าสาธุเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
ครับอาจารย์
ไม่ทำไมเมื่อก่อนไม่ได้อ่ะไม่เป็นแบบนี้หรอ
ไม่ไม่ได้ดับประสาทครับอาจารย์ก็
ตอนนี้ก็รู้ผลแล้วใช่ไหมถ้าดับผัสสะ
ก็มีความเพลิน
สาธุ
ใช่ครับ น้องดับ
รู้ผลแล้วก็ต้องรักษาผลไว้เนาะ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับอาจารย์
นะครับก็กลับไปทำใหม่นะแล้วก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะได้เข้าถึงทางที่ยังไม่ถึงได้ นะครับ
ได้ครับอาจารย์
นั้น รักษาองค์ธรรมไว้ นะเมื่อเห็นผลแล้วนะครับนี่คืออนุสาสนีของพระองค์ไม่ปรากฏชัดแล้วเกิดปรากฏแล้วเมื่อเขาเกิดปรากฏแล้วท่านต้องรักษา เมื่อรักษาแล้วก็จะเกิดคุณวิเศษได้ ตอนนี้เป็นธรรมวิเศษที่เข้ามาและได้พบแล้ว นะครับผลก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับเมื่อท่านทำถูกต้องอ่ะเอาละมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม
ยังยังไม่มีคำถามครับอาจารย์น้องกับครับ
อ่า เดินมาต่อไปนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเวลาสนทนากันได้นิดหน่อยเนาะหรือไม่มีเลยบางบางวันนะครับเพราะว่าเราก็จะจะมาอยู่ที่โกดังจะมีผู้ที่เข้ามาติดต่อเยอะแยะไปหมด นะที่จะต้อง ย้ายของเช็คของแล้วก็ เพื่อจะทำโกดังให้จบภายในวันที่เก้าจะได้ทำเปิดโกดังได้นะก็พยายามเร่งรีบอยู่ กลางค่ำกลางคืนก็สามทุ่มสี่ทุ่ม นะบางวันก็เที่ยงคืนก็มี นะวันที่ประชุมแล้วก็วันที่เทสระบบ นะ วันหยุดก็ไม่ได้หยุดหรอกนะพรุ่งนี้ก็ต้องมาทำงานกันทุกวันลูกน้องก็ต้องมาเมื่อคืนก็ทำโอทีกัน จากที่ร้านเสร็จก็มาต่อที่นี่ นะครับเพราะต้องเร่งทุกคืน ตั้งแต่วินาทีนี้แล้ว นะ อ่ะเอาแล้วนะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้ เวลากับท่านชลิตแซ่เบน้องบอลผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุกับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
สาธุครับ
น้อมกราบสาธุครับ